โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ด บ้านไทรงาม ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ก่อตั้งโรงเรียนเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้น มัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน สองร้อยเก้าสิบสาม คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน ปัจจุบันมีผู้อำนวยการคือ นายสุทธิรักษ์ ภูลทรัพย์ วจีประศรี โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย แผนงาน มาตรการในการดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย และมีการประสานงานเป็นกลไกขับเคลื่อนงานในสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาสามารถดำเนินการตามเป้าหมายที่กำหนดด้วยความเข้มแข็ง ต่อเนื่องและยั่งยืน อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ดังนั้นผลการดำเนินงานที่ปรากฏผลเป็นรูปธรรมนี้ จึงทำให้โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีความประสงค์ที่จะส่งผลการดำเนินงาน เพื่อประเมินผลงานโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งปรากฏผลดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อหนึ่ง มีบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการจัดบอร์ดนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบัน พระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาเป็นประจำทุกๆวันสำคัญ อาทิเช่น วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา พระบรมราชินี วันคล้ายวันพระราชสมภพ รัชกาลที่เก้า วันแม่แห่งชาติ เป็นต้น ข้อสอง มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม ได้มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ โดยมีการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ เช่น การจัดบอร์ด การจัดนิทรรศการ การจัดเสียงตามสาย การติดป้ายไวนิลขนาดใหญ่ ซึ่งสอดคล้องกับด้านความปลอดภัย ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อ หนึ่ง มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม ประกาศนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษร ครอบคลุมทั้งสามด้าน คือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ลงนามโดยผู้บริหารสถานศึกษา และมีการประกาศนโยบายให้เห็นอย่างชัดเจน ข้อ สอง มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีแผนงานดำเนินการด้านความปลอดภัย ที่ระบุรายละเอียด กิจกรรม ระยะเวลาดำเนินการ งบประมาณ และผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ซึ่งรับรองโดยผู้บริหารสถานศึกษา ข้อ สาม มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีหนังสือคำสั่งแต่งตั้งให้บุคลากร ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน ซึ่งระบุวันที่ลงนามในคำสั่ง และลงนามโดยผู้บริหารสถานศึกษา ข้อ สี่ มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีหนังสือคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน หรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษา พร้อมหน้าที่รับผิดชอบ เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน ซึ่งระบุวันที่ลงนามในคำสั่ง และลงนามโดยผู้บริหารสถานศึกษา ข้อ ห้า มีกฎระเบียบหรือคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีหนังสือคำสั่งแต่งตั้ง คณะกรรมการจัดทำแผนและมาตรการรักษาความปลอดภัย ในสถานศึกษา พร้อมหน้าที่รับผิดชอบ เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน และมีเนื้อหาครอบคลุมทั้งสามด้าน คือ ด้านความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย และด้านสภาพแวดล้อมในการทำงาน ซึ่งระบุวันที่ลงนามในคำสั่ง และลงนามโดยผู้บริหารสถานศึกษา ข้อ หก บุคลากรทุกระดับ เช่น อาจารย์ ผู้บริหาร ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการจัดอบรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน แก่ผู้บริหาร ครู ลูกจ้าง นักเรียน และผู้สนใจ ข้อ เจ็ด มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่บุคลากรในสถานศึกษา โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพระพุทธบาท และองค์การบริหารส่วนตำบลพระพุทธบาท จัดโครงการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้แก่ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้สนใจ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ แปด มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม จัดโครงการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน และมีการประเมินควบคุมที่มีประสิทธิภาพ ข้อ เก้า มีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามแบบสำรวจหรือแบบตรวจ โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน และมีการนำผลไปปรับปรุงแก้ไข ข้อ สิบ มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ เช่น ฝาครอบใบมีด เครื่องตัดหญ้า ฝาครอบใบเลื่อย ฝาครอบสายพาน หรืออุปกรณ์ช่างต่างๆ เป็นต้น โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ ในจุดอันตรายทุกพื้นที่อย่างครบถ้วนชัดเจน และมีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากร หรือมอบหมายให้บุคลากรดูแล สำรวจ หรือตรวจสอบอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือที่ชัดเจน ซึ่งระบุวันที่ที่ลงนามในคำสั่งโดยผู้บริหารสถานศึกษา ข้อ สิบเอ็ด มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพเหมาะสมและมีความถูกต้อง ครอบคลุมทั้งหมดในสถานศึกษา ข้อ สิบสอง มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกัน และระงับอัคคีภัยอย่างครบถ้วน ครอบคลุมทั้งหมดในสถานศึกษา ข้อ สิบสาม มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่มีรายละเอียดชัดเจนครบทุกเรื่อง ข้อ สิบสี่ มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา มีจำนวนอย่างน้อยร้อยละ สี่สิบ ขึ้นไปของจำนวนบุคลากรทั้งหมด ข้อ สิบห้า มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปีของบุคลากรนักเรียนครบทุกคน ข้อ สิบหก มีการฝึกซ้อมตามข้อ สิบห้า โดยใช้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ หรือหน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอน โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา ประจำปีของบุคลากร นักเรียน ครบทุกคน โดยใช้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ หรือหน่วยงานที่ได้รับการรับรอง ข้อ สิบเจ็ด มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ครบทุกรายการในสถานศึกษา ข้อ สิบแปด มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน ข้อ สิบเก้า มีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนแยกชายหญิงที่เพียงพอ โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการจัดห้องส้วมแยกชายหญิง และมีอ่างล้างมือจำนวนเพียงพอต่อนักเรียนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ข้อ ยี่สิบ มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อให้นักเรียนบุคลากรได้ใช้ก่อนการรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างมือ เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน บุคลากร และถูกสุขลักษณะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสม และถูกสุขลักษณะ โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสม โดยเพียงพอและถูกสุขลักษณะ ข้อ ยี่สิบสอง มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา ครบทุกเรื่องและครอบคลุมทุกพื้นที่ ข้อ ยี่สิบสาม มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัยเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน ข้อ ยี่สิบสี่ มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู อาจารย์ นักเรียน และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู อาจารย์ นักเรียน และนำไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไขเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน โดยมีกล่องรับข้อเสนอแนะ ข้อ ยี่สิบห้า มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และนำไปวางแผนป้องกันให้เหมาะสม ครบทุกเรื่อง เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน ข้อ ยี่สิบหก มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสมเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน ข้อ ยี่สิบเจ็ด มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ของบุคลากร โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า และการเรียนรู้ของบุคลากร ข้อ ยี่สิบแปด มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก การดูแลยานพาหนะรถรับส่ง เป็นต้น ข้อ ยี่สิบเก้า มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน หรือผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน หรือผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมดำเนิน และมีการประเมินผล เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพ ข้อ สามสิบ มีการจัดตั้งชมรม และจัดตั้งคณะทำงาน หรือคณะกรรมการเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยาคม มีการจัดตั้งชมรม และคณะทำงาน หรือคณะกรรมการที่เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน